สวัสดีครับเจอกันนะวันนี้นะครับมีรถขุดขนาด สิบสอง ตันนะครับลูกค้าครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถขุดของยี่ห้อ KOMATSU นั่นเองตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเขาจะเป็น KOMATSU รุ่น PC หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่นแปดนั่นเองนะครับลูกค้าครับขึ้นรหัสมาเป็นรุ่นแปดขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็แน่นอนด้วยความที่เป็นรุ่นแปดเนี่ยเขาก็จะบอกถึงรุ่นของเขานะฮะที่เป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับพวกนี้เนี่ยเขาใช้งานเครื่องยนต์ของเขานะครับเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็แน่นอนด้วยความที่เป็นเครื่อง common rail ใหม่นะพวกการทำงานการตอบสนองของเขานะฮะลูกค้าครับจะทำงานได้ไวนะฮะตอบสนองได้ไวตามไม้ตามมือมากยิ่งขึ้นนะฮะที่สำคัญจะประหยัดน้ำมันกว่ารุ่นเก่าด้วยนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับนี่ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบขีดแปดนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะเขาจะมาพร้อมกับสเปคลายแยกหรือว่าลายหัวกระแทกแบบนี้นั่นเองนะครับนี่เป็นลายแยกเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้นะครับก็ถือว่าดีมากๆคุ้มค่ามากเพราะว่าถ้าเกิดลูกค้าซื้อรถตัวเปล่าไปที่ไม่มีลายแยกเนี่ยนะฮะและเอาไปติดลายแยกเพิ่มเนี่ยต้องมีแสนกว่าบาทเกือบสองแสนเลยนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมีติดมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไม่หนำซ้ำตัวแท็กของเขาจะมีเกียร์ยางนะครับหุ้มติดมาให้ด้วยนะครับตัวนี้นะนี่สายงานก่อสร้างโดยเฉพาะเลยเดินไปพื้นปูนพื้นคอนกรีตเนี่ยไม่เป็นรอยแน่นอนนะครับแล้วก็สภาพช่วงล่างสวยมากๆเลยนะครับตัวนี้นะนี่แน่นอนรถมันเน้นใช้ในสายงานก่อสร้างนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยจะไม่ค่อยได้โดนเลนโดนดินอะไรเท่าไหร่อยู่แล้วนะฮะช่วงล่างก็เลยมาค่อนข้างสวยเลยนะครับตัวนี้นะ นี่สวยนะครับที่บุงกี่ก็แน่นอนนะจะมีตะขอยกน้ำหนักติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราเดินไปดูในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกของเขากันนิดหนึ่งนะครับนี่นะฮะด้านข้างนะครับ เชฟเปิดมาจะเจอปั๊มไฮดรอลิกแบบนี้เลยสภาพปั๊มเนี่ยก็บอกได้เลยว่าแห้งๆสวยๆนะจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีนะครับตัวนี้นะครับแห้งๆนะตัวนี้หล่อๆเลยนะครับนี่ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับด้านข้างของเขาแน่นอนก็จะมีช่องเก็บของติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้นะฮะตามสารถขุดทั่วไปเลยนะครับ นี่สวยนะฮะด้านหลังสวยนะครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่นะกล้องหลังก็จะมีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่สวยมากหล่อมากนะครับตัวนี้นะฮะนี่ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับโอเคเปิดดูแผงหม้อน้ำกันนิดนึงนะครับชึบนี่นะฮะแผงหม้อน้ำสวยๆหล่อๆนะฮะแล้วก็ไม่หนำซ้ำเขามีตัวสลับ control ติดมาให้เรียบร้อยเลยตามสายรุ่นใหม่นะพวกนี้เนี่ยก็จะมีติดมาให้ทุกคันเลยซึ่งดีมากๆเพราะว่าถ้าเกิดหน้างานของเรามีคนขับหลายคนนะครับเราก็สามารถมาสลับวาล์วกันตรงนี้ให้ถนัดตามแต่ละคนขับได้เลยนะครับไม่ต้องไปนั่งไล่สายที่คอนโทรลแบบรุ่นเก่าแล้วนะการนั่งไล่สายเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่กินเวลาและเปลืองเวลามากๆนะครับตัวนี้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเดินขึ้นไปดูเครื่องยนต์ของเขากันหน่อยนะครับ ชึบ อ่า นี่สภาพหน้าตาด้านบนนะครับสวยนะฝาหลังหลังโครงหลังคาไม่มีผุนะฮะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกชุดแพร control นะครับผมมอเตอร์สวิงของเขานะครับก็มาแห้งสวยดีมากๆนะจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่ หล่อๆสวยๆนะครับอ่ะมาดูเครื่องยนต์กันในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับนี่วางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของหลักเครื่องของเขานะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น KOMATSU สี่ ดี เก้าห้า แอล นั่นเองนะครับตัวนี้นะเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับ แห้งกริบนะครับบอกเลยจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะแล้วก็เสียงเครื่องการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราปิดฝาเครื่องกันนะฮะลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวถัดเข้าไปด้านในกันแล้วก็มาลองขับ test ในส่วนของแรงปั๊มกับตัวเดินของเจ้าคันนี้กันนะครับไปเดี๋ยวเราตัดไปเลยนะครับ นี่นะครับผมถัดขึ้นมาด้านบนนะครับเป็นนี้ก็เป็นสภาพหน้าตาภายในนะของเจ้าตัว พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น แปด คันนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมลองขึ้นไปนั่งให้ดูเลยนะครับเชฟพอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้นะลูกค้าครับพวกตัวหน้าจอของเขาเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะครับลูกค้าฮะสวยงามแล้วก็ดูง่ายใช้งานได้ง่ายมากๆนะพวกนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาลอง test ตัวด้วยการกดตัวกันก่อนเลยนะครับตัวนี้นะฮะนี่เดี๋ยวลองแบบรอบต่ำสุดให้ดูนะลูกค้าครับ อ่านี่ลอยได้นิ่มๆสบายๆนะครับบอกเลยแรงปั๊มนี่คือแบบแรงเหลือเฟือนะลูกค้าครับบอกเลยนะฮะนี่นุ่มนิ่มดีมากๆนะครับอ่า control ครบดีปกติทั้งสองฝั่งนะครับ นี่นะฮะสวิงซ้ายขวาพร้อมลุยพร้อมใช้เลยตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวลองตัวเดินกันบ้างนะครับนี่ถอยหลังก่อนนะฮะ นี่นะฮะ เชฟนะฮะบิดตัวซ้ายขวาทีละข้างนะครับนี่สู้แรงได้ดีปกติเลยนะครับเรียกได้ว่าพร้อมลุยพร้อมใช้เลยนะฮะอันนี้คือรอบต่ำของเขาเนี่ยนะลูกค้าครับก็สู้แรงได้ดีมากๆเลยทั้งปั๊มทั้งตัวเดินนะฮะเรียกได้ว่าพร้อมลุยเลยสำหรับเจ้าตัว พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่นสิบคันนี้นะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะครับสภาพรอบคันสภาพภายในสภาพเครื่องแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว KOMATSU PC หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น แปด คันนี้นะฮะถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับตอนลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมทางไลน์อีกทีเลยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะพวกจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีเลยแล้วก็พวกแรงปั๊มเครื่องเกียร์นะฮะไม่ใช่เกียร์ขออภัยตัวเดินของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปก็พร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะฮะแล้วก็ค่าตัวก็ไม่แพงนะตัวนี้ฮะอยู่แค่ล้านต้นเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านไหนสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามาครับผมสำหรับวันนี้ขอฝากไว้ที่นี้กับตัว KOMATSU PC หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น แปด คันนี้นะฮะถ้าเกิดท่านไหนที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ